ถือว่าเป็นแอมป์จิ๋วระบบ สองจุดหนึ่ง Channel สำหรับนัก DIY มือใหม่ที่นิยมเล่นกันนะครับ นั่นก็คือ ZK-MT21 นะครับ ไม่ว่าจะบอร์ดแท้หรือว่าบอร์ดเทียบก็มี ไอ ซี เบอร์เดียวกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไล่เรียงตั้งแต่แนะนำสเปคบอก ไอ ซี แล้วก็พื้นฐานการต่อและการต่อใช้งานขั้น advance เลยนะครับสำหรับนัก DIY มือใหม่ ผมว่าบอร์ดนี้คือบอร์ดครูหรือว่าบอร์ดเริ่มต้นนะครับสำหรับการต่อใช้งานแอมป์จิ๋วลำโพงบลูทูธ เริ่มต้นที่เนื้อหาแรกนะฮะ ผมจะแกะกล่องแนะนำสเปคของแอมป์จิ๋ว ZK-MT21 บอร์ดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแอมป์จิ๋วที่ราคาเบาที่สุดนะฮะในรุ่นนะครับ จากกำลังขับที่เขาแนะนำอยู่ที่เพลทนะครับ จะเป็น ห้าสิบ วัตต์สเตอริโอ และก็แยก sub หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสเปคของแอมป์จิ๋วตาม ไอ ซี และก็ Datasheet ของตัวบอร์ดไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะ เปิดแยกอิสระนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปการทดสอบและก็ต่อสายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มาดูกันว่าประสิทธิภาพในการทำงานของบอร์ดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ได้ modify นะครับ เดี๋ยวจะประกอบต่อสายให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะฮะสำหรับอุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วยลูกบิดสี่ตัวครับ ในการใช้ปรับเสียงปรับแต่งต่างๆนะครับ และก็จะมีไขควงแฉกหนึ่งตัว และแจ็ค ดี ซี ตัวผู้อีกหนึ่งตัวนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อมาก็จะเป็นเพลทสองชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลทบนเพลทล่างนะครับ และก็น็อตยึดเสาสี่ชุดครบนะครับสำหรับการประกอบ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือแหวนแล้วก็น็อตยึดอ่า volume ที่ไม่ได้ขันมาเหมือนตัวอื่นนะฮะบอร์ดนี้จะใช้ ไอ ซี เบอร์ ซี เอส แปดหกเจ็ดสาม อี นะฮะกำลังวัตต์ตามสเปค ไอ ซี ซ้ายขวาข้างละสี่สิบวัตต์ แล้วก็ขับ sub อีกแปดสิบวัตต์นะครับ ไอ ซี ขวามือ ยู สอง จะเป็นตัวขับซ้ายขวากลางแหลมนะครับ และซ้ายมือ ยู หก จะขับซับวูเฟอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น mono นะฮะ ครับมาเริ่มต้นการประกอบกันเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการประกอบนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ มีน็อตสี่ตัวสี่ชุดนะครับจะแนะนำปุ่มต่างๆนะครับ
ครับเดี๋ยวผมในการยึด
เริ่มจากขวาสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็น volume นะครับ หรือว่าเรียกว่า Master Level นะครับ จะรวมทั้งสวิตช์ปิดเปิดและ volume ไปในตัวนะครับ ปุ่มที่สองนะครับก็จะเป็น ซ้ายขวาเบสนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มลดเบสของลำโพงซ้ายขวานะครับ ปุ่มที่สามก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับของลำโพงซ้ายขวานะครับ แล้วก็ปุ่มที่สี่นะครับก็จะเป็น volume ของซับวูเฟอร์นะครับ ปุ่มที่ห้าก็คือปุ่ม Subwoofer Frequency นะครับ จะใช้ปรับความถี่ของเบสนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง สองร้อย เฮิรตซ์นะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขยิ่งต่ำนะครับ เสียงเบสก็จะมีความดังมากขึ้นนะครับไปมาดู
ครับต่อไป
อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังนะครับ เริ่มจากขวาไปซ้ายนะครับ ขวาสุดนะครับจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล Audio นะครับ เป็น Audio In นะครับ ใช้สำหรับต่อสัญญาณเข้ามาขยายนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นจุดต่อลำโพงเสียงด้านขวานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นขั้วต่อลำโพงเสียงด้านซ้ายนะครับ แล้วก็จุดขั้วต่อลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ ตัวนี้จะแยกอิสระนะครับ แต่ละจุดนะครับก็จะมีขั้วลำโพงบอกมาชัดเจนนะครับ บวกลบนะครับ เวลาเราต่อก็ต่อให้ถูกขั้วนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นแจ็ค ดี ซี ตัวเมียนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดต่อไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ใช้ไฟตั้งแต่ สิบสอง โวลต์จนถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สำหรับไฟเลี้ยงที่แนะนำให้ใช้งานก็คือตั้งแต่ สิบสอง โวลต์จนถึง สิบหก โวลต์นะครับ เพราะว่าผมไปศึกษามาแล้วนะครับ ดูจากรีวิวได้หลายท่านนะครับ ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อาจจะทำให้บอร์ดเสียหายได้นะครับ เผื่อบางคนอาจจะอยากจะลองเผื่ออยากจะได้วัตต์กำลังวัตต์ที่สูงสุดนะครับ อยากจะใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผม ไปหาข้อมูลมานะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นี้ก็อาจจะทำให้บอร์ดพังได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการต่อสายนะครับ สำหรับแหล่งจ่ายไฟนะครับ ผมก็จะใช้แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ มีขนาด สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์อาวร์นะครับ ซึ่งสายผมมีอยู่แล้วนะครับ จะต่อเข้ากับ แจ็ค ดี ซี ที่เขาแถมมาด้วยนะครับ ในการต่อ สำหรับการต่อสายนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ควรที่จะใส่หางปลานะครับ เข้าหัวหางปลาก่อนนะครับ ก่อนจะทำการยึดน็อตนะครับ เพื่อที่จะได้มีความมั่นคงและแข็งแรงนะครับ ทำให้สายไม่หลุดขาดได้นะครับ ขณะทำการประกอบในตู้นะฮะ ครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็ต่อทั้งซ้ายขวาและก็ซับนะครับ สำหรับลำโพงซ้ายขวาที่จะนำมาประกอบในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดลำโพงของ Home Theater ขนาด ร้อย วัตต์ สี่ โอห์มนะครับ ในการนำมาประกอบ ซึ่งขนาดของลำโพง หน้าลำโพงจะอยู่ที่ หก นิ้ว ข้างละ สอง ตัว แล้วก็แต่ละตู้ก็จะมีตู้กลางแหลมประกอบเข้ามาด้วยนะครับ ซับนะครับ ผมจะใช้ตู้นี้นะฮะ เป็นตู้ Active Subwoofer อ่า ลำโพงขนาด แปด นิ้วนะครับ ซึ่งผมจะต่อเฉพาะ ตัวขั้วลำโพงมาใช้งานเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ตัวบอร์ดขยายของตัวตู้นะครับ ครับให้ข้อมูลอีกนิดนะครับ สำหรับ Impedance ของลำโพงนะครับ ทั้งซับและก็ซ้ายขวานะครับ อย่าให้ต่ำกว่า สี่ โอห์มนะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้ภาคขยายจะทำงานหนักและก็เสียหายได้นะครับ ก็เสียบไฟเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ volume นะครับ ก็เปิดนะครับ นี่นะครับ ไฟติดนะครับ นี่ครับ ไฟติด ก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ บลูทูธจะเป็นชื่อนี้นะครับ ดับเบิลยู แซด ขีด บี ที ขีด ห้าจุดศูนย์ นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงนะครับ อ่า นี่นะครับ เปิดเพลงแล้วนะครับ ครับจากการทดสอบความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เสียงกลางแหลมค่อนข้างจะใสดีนะครับ นะครับ กลางแหลมอาจจะเด่นอยู่นะครับสำหรับบอร์ดนี้นะฮะ ครับมาลองเพิ่ม volume ซับวูเฟอร์ดูนะครับ ครับตอนแรกผมยังไม่ปรับไว้มากนะครับ แล้วก็เพิ่มปรับ volume ของ frequency นะครับ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เสียงของซับวูเฟอร์นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ให้เสียงเบสที่น่าฟังพอสมควรนะครับ ก็ถือว่า เหมาะกับราคาของบอร์ดนะครับ ในราคาที่ไม่เกิน สี่ห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับการ DIY ลำโพงบลูทูธในราคาประหยัดและเสียงดีนะครับ เดิมทีนะครับ ผมว่าจะนำบอร์ดนี้นะครับ นำจุดซับวูเฟอร์นะครับ ไปต่อลองทดสอบกับลำโพงรถยนต์นะครับ แต่ว่าสเปคของ Impedance หรือว่าค่าโอห์มนะครับ ของลำโพงรถยนต์นะครับ จะต่ำกว่าสเปคของ power นะครับ อยู่ที่ สอง โอห์มนะครับ เพราะว่า power ตัวนี้นะครับ จะใช้ impedance อยู่ที่ต่ำสุดก็คือ สี่ โอห์มนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ JEK DIY คลิปนี้นะฮะจะมาทดสอบแล้วก็ต่อใช้งานแอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับ ระบบ สองจุดหนึ่ง Channel นะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะเล่นแอมป์จิ๋วบลูทูธนะฮะแต่ว่าไม่อยากประกอบตู้แล้วก็ต่อสายให้ยุ่งยากนะครับ อยากจะต่อใช้งานข้างนอกเหมือนกับแอมป์บ้านทั่วไปนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาทำการสาธิตการต่อให้ดูนะครับ แอมป์จิ๋วที่จะต่อในวันนี้นะฮะก็จะเป็นของตระกูล แซด เค นะฮะตัวนี้จะเป็น ZK เอ็ม ที สองหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นแอมป์จิ๋วที่ราคาไม่แพงนะฮะถือว่าราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้ของเขาจะระบุว่าเป็น ห้าสิบ วัตต์ สเตอริโอและก็ sub ร้อย วัตต์นะครับ แต่ว่าจากสเปคที่ผมเคยแนะนำสเปค ไอ ซี ไปแล้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็น ข้างละ สี่สิบ วัตต์นะครับ และก็ sub เนี่ยเขาจะอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ แต่ผมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับบอร์ดนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ คลิปนี้จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะถือว่าเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะฮะอาจจะยังไม่มีพื้นฐานในการใช้งานนะครับไฟเลี้ยงจะใช้จากแบตเตอรี่เหมือนผมก็ได้ หรือว่าจะใช้ อะแดปเตอร์ต่อเข้าก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะจะได้ไม่ยุ่งยาก วงจรเริ่มต้นที่แบตแพ็ค ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะสายดำแดงคู่แรกจะมาหาแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะฮะ แล้วก็สายดำแดงคู่ที่สองนะครับ สายสีแดงจะผ่าน main switch on off นะครับ มาเข้าบอร์ดแอมป์จิ๋วสายสีดำก็ต่อตรงเข้าที่ขา ground ไฟเลี้ยงของแอมป์จิ๋วเลยนะครับ เสร็จแล้วทำการต่อลำโพงนะครับ sub เบสจะต่อเข้ากับตู้ sub หกจุดห้า นิ้ว Platinum X แม่เหล็กสองชั้นไว้คู่แต่ผมจะต่อที่ สี่ โอห์ม ลำโพงตัวนี้จะทนกำลังวัตต์อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ประกอบอยู่ในตู้สูตร J-Bin นะครับตู้ลำโพงซ้ายขวานะครับจะถูกประกอบด้วยลำโพง mid low สี่จุดห้า นิ้ว ห้าสิบ วัตต์ สี่ โอห์มเป็นลำโพง Apple ส่วน tweeter เสียงแหลมจะต่อกับ เอช เค สอง นิ้ว ยี่สิบ วัตต์ สี่ โอห์มต่อคั่นด้วย capa สามจุดสาม ไมโคร ห้าสิบ โวลต์ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้อะแดปเตอร์เป็นแหล่งจ่ายไฟหรือว่าใช้ switching นะครับก็แนะนำให้ใช้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์จนถึง ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับกระแสหรือแอมป์ใช้งานก็ขอให้ สี่ แอมป์ขึ้นนะครับแล้วก็จุดนี้ก็คือไม่ต้องใช้นะฮะจุดที่ผมขีดค่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการต่อลำโพงแบบแยกตู้แบบนี้จะให้เสียงออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เริ่มต้นที่สายลำโพง sub บวกนะฮะก็คือ S บวกนะครับ แล้วก็สายลำโพง sub ลบนะครับก็คือ S ลบนะฮะ ลำโพง sub สี่ โอห์มสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ต่อไปต่อสายลำโพงด้านขวานะฮะผมจะต่อสาย ground ก่อนนะครับก็จะเป็น R ลบนะฮะคือขั้วลบของลำโพงด้านขวานะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้วบวกของลำโพงด้านขวานะครับก็จะเป็น R บวกนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสายสีแดงนะครับ ครับต่อไปลำโพงด้านซ้ายนะฮะก็จะต่อสายสีแดงก่อนนะครับก็จะเป็น L บวกนะฮะตัวนี้ ขันน็อตเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ลบด้านซ้ายนะฮะก็สายสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการขันน็อตนะฮะ เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูนะฮะ ไฟเลี้ยงเนี่ยจะอยู่ที่ อ่า ยี่สิบจุดหก นะฮะจริงๆแล้วถ้าชาร์จเต็มก็เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะสังเกตว่าแบตแพ็คของผมนะฮะจะมีจุด แจ็คชาร์จที่ติดอยู่ บี เอ็ม เอส นะฮะสายบวกสีแดงจากแบตจะถูกคั่นด้วย main switch เพื่อทำการปิดเปิดได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมต่อใช้งานโดยแบตนะครับก็ผมก็แนะนำให้ต่อ main switch ตัดต่อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้อะแดปเตอร์เราก็สามารถที่จะถอดอะแดปเตอร์ออกหรือว่าปิดสวิตช์ไฟอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ
ครับก็
เปิด main switch เลยนะฮะ ก็เปิดสวิตช์ของตัวบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงไว้ก่อนนะฮะ เปิดสวิตช์นะครับนี่นะฮะ แอล อี ดี ติดแล้วนะครับ ครับทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ ชื่อบลูทูธนะครับจะชื่อ ดับเบิลยู แซด บี ที ห้าจุดศูนย์ ครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive.
It's your chance to be ruthless. And it's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna.
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อใช้งานแอมป์จิ๋วบลูทูธ สองจุดหนึ่ง Channel ตระกูล Wuxi Audio ZK-MT ยี่สิบเอ็ด นะฮะ อ่าตู้แยกประกอบนะครับ ไม่ใช่ต่อลงไปในตู้บลูทูธนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ หรือว่าอยากจะสนับสนุนอุปกรณ์ในการทำคลิปนะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่มขอบคุณตรงเมนูใต้คลิปได้เลยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ